สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal นี่ครับพี่น้อง เอาข้าวออกขายอีกแล้วพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมารอเบิ่งว่าสัปดาห์นี้เนาะครับเนาะ อาทิตย์นี้ราคาข้าวไปส่ำใดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ทยอยเอาออกไปขายก่อน ว่ามันตันมันจักบาทแล้ว กิโลจักบาทแล้ว เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะถ่ายให้เบิ่งครับ บิลเนาะ นี่ครับ ตอนนี้พี่อ้ายเพิ่นเอาข้าวออกขายพี่น้อง นี่ครับ ของพ่อใหญ่กานต์เบิดแล้ว <laughs> ตอนนี้เกษตรกรชาวนาเฮาก็ทยอยเอาออกขายไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ราคาข้าวไปส่ำใดแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วมันตันละ 14,500 ขึ้นมา 14,800 เนาะครับเนาะ ข้าวเหนียวก็ราคาอยู่ที่ตันละ 8,000 ปลายพี่น้อง 8,000 ปลาย 8,900 8,800 8,900 นี่ล่ะ ราคาบ่ฮอดหมื่น แต่ว่าเอฟซีทางจังหวัดสกลนครเพิ่นว่าข้าวเหนียวเพิ่นกิโลละ 12 บาท เท่ากับตันละ 12,000 พี่น้อง ทางพุ้นแพงอยู่เนาะครับเนาะ ทางพุ้นถือว่าได้ราคาอยู่ตันละ 12,000 ข้าวเหนียว แต่ว่าข้าวเจ้าเพิ่นบ่ได้แจ้งมาว่าตันละจักบาท ตันละจักบาทบ่ฮู้ แต่ว่าข้าวมันบ่แน่นอนพี่น้อง ราคาขยับขึ้นขยับลง เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งอาทิตย์นี้เนาะครับนะ มื้อนี้วันที่ 11 กุมภา 2566 พี่น้อง มาเบิ่งว่าราคาข้าวอาทิตย์นี้เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ฝนฟ้าก็ค่อนข้างที่หลังวันที่ 13 14 นี่ฝนจะเข้ามา ก็ให้มันเข้ามาแน่เนาะ มันฮ้อนหลายโพด เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวพี่น้อง บ่แน่นอน ลูกเด็กเล็กแดงคนบ่แข็งแรงก็เป็นไข้เป็นเมื่อยกันเต็มหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งราคาข้าวพี่น้อง ครับผม เอามาอัปเดตราคาข้าวประจำสัปดาห์นี้พี่น้อง หลังจากที่พี่อ้ายเพิ่นไปขายเนาะ พ่อลุงเพิ่นไปขายพี่น้อง ปรากฏว่าราคาข้าว อัปเดตราคาข้าวตอนนี้เนาะครับเนาะ อ๋อ ไปขายสองเที่ยวพี่น้อง <coughs> ราคาข้าวลดลงพี่น้อง ราคาข้าวขยับลง เหลือละ ถ้าข้าวบ่ค่อยงามเท่าไหร่จะได้ราคาอยู่ที่แสนละ 1,600 เนาะครับเนาะ ถ้าข้าวงามจะได้ราคาอยู่ที่แสนละ 1,700 นะ แตกต่างกันเป็นร้อยพุ้นพี่น้อง แสนหนึ่งก็มี 120 กิโล สรุปแล้วก็คือจั่งซี้พี่น้อง ตกกิโลละจักบาท เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะบอกให้ฟังเด้อ ถ้าข้าว ถ้าข้าวมีความชื้นหลายพี่น้อง ข้าวออกเหลืองๆ จักหน่อยนี่ เพิ่นจะฮับซื้ออยู่เนาะครับเนาะ โรงสีก็จะฮับซื้ออยู่ แต่ว่าตกตันละ 13,000 กิโลละ 13 บาทจุด 3 สตางค์ ก็คือตกตันละ 13,000 13,300 13,300 พี่น้อง แต่ว่าถ้าข้าวงามๆ <coughs> ถ้าข้าวผ่านเกรดเอนี่ก็จะได้อยู่กิโลละ 14 บาท ก็คือตันละ 14,000 แสดงว่าราคาข้าวตอนนี้ขยับลงเนาะพี่น้องเนาะ ขยับลงอยู่พี่น้อง ขยับลงอยู่ราคาข้าว นี่แหละครับ อัปเดตราคาข้าวให้ฟังพี่น้อง ประจำสัปดาห์นี้เด้อครับเด้อ นี่ครับ แต่ว่าแนวโน้มตอนนี้ แนวโน้มแบบที่อย่างที่พ่อใหญ่กานต์เว้าให้ฟังพี่น้อง ราคาข้าวตอนนี้มีแนวโน้มจะขยับลงพี่น้อง ฮอดเดือนมีนาแฮ่งขยับลงพี่น้อง ราคาข้าวแนวโน้มเนาะครับเนาะ แนวโน้มราคาข้าวขยับลง เพราะว่าตอนนี้ยังบ่มีฝ่ายไหนที่ออกมารองรับหรือว่าจะรับรองให้ได้อยู่พี่น้อง ทางคณะผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เอ้า ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนั่นแหละเนาะครับเนาะ ราคาข้าวก็ยังดิ่งลงอยู่พี่น้อง ราคาข้าวแห้งตอนนี้เนาะครับเนาะ ถือว่าราคาบ่สูงหลายพี่น้อง ราคาบ่สูงหลายดอก ปกติซุเทื่อนี่ ราคา ถ้าราคาดีๆ น่าจะตันละ 15,000 16,000 เข้าไปแล้วพี่น้อง แต่ว่า ณ เวลานี้ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ปลายเดือนกุมภา กลางเดือนกุมภาเท่าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 13 มื้ออื่นวันที่ 14 เด้พี่น้อง วันวาเลนไทน์เนาะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 13 แล้วพี่น้อง กุมภาพันธ์ ก็ปรากฏว่าราคาข้าวก็ยังมีแต่แนวดิ่งลงพี่น้อง มีแต่แนวสิลดลงเนาะครับเนาะ แต่ว่าข้าวเหนียวแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็ยังบ่ทันขึ้นราคาอยู่เด้พี่น้อง ตันละ 8,000 ปลายอยู่พี่น้อง กข 6 แต่ว่าหม่องสกลนครที่เพิ่น เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะครับเนาะ ของเพิ่นข้าวเหนียวราคาตกตันละ 12,000 ปลายพุ้นเด้พี่น้อง ตกตันละ 12,000 ปลายพุ้น ก็แสดงว่าราคาเพิ่น โอ้ ดีกว่าแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์เนาะครับเนาะ แถวบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็ยังราคาบ่ขึ้นอยู่ แต่ว่าข้าวเจ้า ข้าวเจ้าตอนนี้ <coughs> สูงสุดก็ได้อยู่ที่ 14,000 พี่น้อง ตันละ 14,000 <coughs> กิโลละ 14 บาทพี่น้อง ข้าวเปลือกเนาะครับเนาะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ 105 นี่ ตกตันอยู่ที่ 14,000 ถ้าข้าวบ่ค่อยดีเท่าไหร่ มีความชื้นสูงออกเหลืองๆ นี่ ตากบ่แห้งนั่นล่ะพี่น้อง ก็จะตกอยู่ตันละ 13,300 ที่เพิ่นไปขายมาพี่น้อง 13,300 ก็คาดว่า เดือนนี้ทั้งเดือนพี่น้อง เดือนกุมภา ปลายเดือนกุมภาฮอดมีนานี่ ธ.ก.ส. หมดสัญญาเด้พี่น้อง เฮาต้องหาเงินไปใช้คืนเด้อบัดเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ราคาข้าวบ่น่าจะขยับขึ้นน่ะพี่น้อง มีแต่ขยับลงหั่นล่ะ มีแต่จะขยับลงพี่น้อง เดือนหน้าแฮ่งจะลงกว่านี้ เดือนมีนา แล้วว่าข้าวจะราคาขึ้นก็พุ้นนะพี่น้อง ปลายเมษาพฤษภา ปลายเมษาเข้าสู่เดือนพฤษภา อันนี้ราคาข้าวสูงแน่นอนพี่น้อง 15,000 แน่นอน ตันละ 15,000 แน่นอนทางพุ้นเนาะครับเนาะ จากพุ้นไปก็ตันละ 15,000 ขึ้นไปหั่นละ เอา ถ้าไผเก็บได้ก็เก็บไว้ฮอดพุ้นละพี่น้อง ถ้าไผบ่ได้มีความใช้ บ่มีความจำเป็นต้องใช้เงินหลายเนาะครับเนาะ อ๋อ พ่อใหญ่กานต์จำเป็นต้องใช้แล้วเนาะครับเนาะ นี่ติดหนี้ ธ.ก.ส. อยู่พี่น้อง <laughs> ก็ไปใช้หนี้ใช้สิน ชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็ทยอยเอาออกขายคือกันพี่น้อง แต่ก็ยังถือว่ายังราคามันก็ยังดีกว่าที่ผ่านๆ มาอยู่พี่น้อง <coughs> ขอโทษนะครับ เพราะราคาที่ผ่านๆ มา ราคามันก็บ่ฮอดนะแน่ 13,000 เต็มที่ก็ 13,000 นี่แหละพี่น้อง 12,000 กว่า 13,000 นี่ ช่วงใหม่ๆ เนาะครับเนาะ เก็บไว้ตอนนี้ก็ยังได้ 13,000 14,000 อยู่ แต่ว่าถ้าเก็บไว้อีกจักหน่อยพุ้นเนาะพี่น้อง ปลายเมษาเข้าสู่เดือนพฤษภา เพิ่นก็จะได้อยู่ 15,000 อยู่เด้พี่น้อง 15,000 เข้าสู่ 16,000 แล้วเด้ ราคาข้าวฮอดพุ้นเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่เกิน 15,000 ปลายปีกายนี่ พ่อใหญ่กานต์ขายเดือนมิถุนาพุ้นเด้พี่น้อง มิถุนากรกฎา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา กรกฎาพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ขาย ปลายเดือนกรกฎานี่พ่อใหญ่กานต์ขาย ได้ตกตันอยู่ 15,800 พี่น้อง 15,800 กรกฎาพุ้น บ่เกิน 16,000 บ่ฮอด 16,000 ราคาข้าวก็จะอยู่ส่ำนี่ละพี่น้อง เพราะมันคงที่คงตัว มันจะบ่สูงกว่านี้หรอกสินค้าการเกษตร เพราะว่าราคาอย่างอื่นก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าราคาปุ๋ยลดลงแล้วเด้อพี่น้อง ราคาปุ๋ยนี่ลดลงแล้วพี่น้อง ก็ลดลงช่วงนี้ละ ช่วงบ่ได้เฮ็ดนาเนี่ย ยามเฮาลงนาเฮ็ดนามาต้องการใช้ปุ๋ยมา ปุ๋ยก็ขยับขึ้นราคาคือเก่าแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ว่าเนาะครับเนาะ อ่ะ สู้ไปเด้อพี่น้อง ช่วงนี้พ่อใหญ่กานต์ก็ลงมันไฮ่นา ไปเที่ยวเบิ่งดินแห้งเบิดพี่น้อง ฝนบ่ตก ลงมันไฮ่นา ลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ลองเบิ่งซะก่อน ปีหน้าจะขยับขยายใหม่พี่น้อง แต่ว่าหม่องนี่มันนาปากทาง ดินมันแห้ง เป็นดินดาก ดินเหนียวนี่ มันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้อง นอกจากว่าหาวิธีก็คือหาวิธีแก้ไขปรับปรุงดินเฮาซะก่อนหั่นล่ะ เอาดินทรายมาผสมแหน่ เอาขี้ฝุ่นเอาหยังมาลงนี่ มันก็สิงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าดินดากดินเหนียวมันก็ต้องมีน้ำตลอดเวลาหั่นล่ะเนาะครับเนาะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ตอกบาดงบาดาลก็ว่าไป แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่ได้ตอก เพราะว่านาพื้นที่ใกล้เคียงนี่พี่น้อง เทิงๆ นี่ ขึ้นไปเทิงๆ นี่ หม่องนี่ หม่องกกไม้นี่ เพิ่นขอบาดาลใหญ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นขอบาดาลใหญ่ได้ ก็เพิ่นว่าจะลงเดือนนี้ล่ะ แต่ว่าบ่เห็น ยังบ่เห็นโผล่ไหนจักหม่องอยู่พี่น้อง จะตั๋วจักเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าจะมีบาดาลใหญ่เข้ามาบ่เด้ ว่าโครงการหยังเนาะ โครงการสิตั๋วเฮาบ่เนาะว่า ซุมใกล้เคียง ซุมพี่ซุมน้องก็ส่งเอกสารกันมาเนี่ย ก็ความอยากได้เนาะครับเนาะ ความอยากได้ของฟรีพี่น้อง มันจะมีบ่เนาะของฟรี มันเพิ่นว่าบ่มีในโลกเด้พี่น้อง แต่ว่าจักเฮาจะเสียหยังล่ะ ก็มาเบิ่งท่าที มาเบิ่งทิศทางซะก่อนว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เบิ่งไปนำ ซอมเบิ่งไปนำ เอกสารก็ส่งไปเบิดแล้ว เอกสารเกษตรกรก็ส่งให้แล้วพี่น้อง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาโฉนดที่ดินนะครับเนาะ ส่งให้เบิดแล้ว ว่าขอบาดาลใหญ่มา จะต่อมีฮอดแท็งนงแท็งน้ำสองสามแท็งมัน <coughs> แต่ว่ายังบ่เห็นโผล่จักหม่องอยู่พี่น้อง <laughs> ก็รอเบิ่งพี่น้อง เพื่อได้ดี เพื่อเพิ่นมีโครงการมาซอยเหลือเนาะครับเนาะ โอ้ย อีสานก็ช่วงหน้าแล้งก็แล้งเหลือเกิน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่พี่น้อง กับอัปเดตราคาข้าว คลิปนี้สวัสดีครับ